เชียงรายถือเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยศักยภาพด้านการบริการและการท่องเที่ยวอย่างหลากหลายรูปแบบ ทั้งแหล่งท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร ตลอดจนการบริการอย่างครบครัน ซึ่งในแต่ละปีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างมุ่งหน้าเดินทางมา เพื่อที่จะสัมผัสกับถิ่นวัฒนธรรมล้านนาแห่งนี้ แต่ด้วยภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในต้นปีที่ผ่านมา เป็นสาเหตุให้นักท่องเที่ยวลดความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในการเดินทางมาเยือน ยังจังหวัดที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติที่งดงาม ศิลปะที่อ่อนช้อยและแอบซ่อนจินตนาการของศิลปินผู้สร้าง วัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน แหล่งช้อปปิ้งที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนอย่างคึกคัก และแหล่งที่พักระดับหรูที่ตั้งอยู่เหนือสุดของดินแดนสยาม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดโครงการอบรมไขรหัสอัจฉริยะการตลาดบริการและการท่องเที่ยว 3.0 ทางลัดสร้างความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวหลังภัยพิบัติขึ้น เพื่ออบรมแก่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกว่า 40 ราย ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ ผู้ประกอบการสามารถเรียนรู้กลยุทธ์การตลาดท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต และนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
หลักสูตรนี้เป็นการจัด อบรมผู้ประกอบการนะคะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย ซึ่งจะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับผู้ประกอบการและขณะเดียวกันเราก็จะเสริมศักยภาพด้านการตลาดหลังเหตุการณ์ภัยพิบัติ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะว่าจะเดินไปต่อไปอย่างไรนะคะในธุรกิจในการที่จะกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวที่จะมาถึงตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ อยากจะขอเรียนเชิญนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ในเวลานี้นะคะเราได้เตรียมความพร้อมของตัวพื้นที่นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะคือความพร้อมของจังหวัดเชียงรายนะคะ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะ เชียงรายเที่ยวได้ค่ะ
จังหวัดเชียงรายนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแล้ว โรงแรมที่พักล้วนแล้วแต่เป็นที่ยอมรับของผู้ที่ได้มาเยือน โดยเพราะความพร้อมสรรพของที่พักทำให้การพักผ่อนในแต่ละครั้งเป็นการพักผ่อนที่สุดแสนจะประทับใจ
สำหรับการอบรมครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากในด้านสิ่งที่จะเสริมสร้าง ธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นทางลัดทางการตลาดในการอบรมครั้งนี้เราก็จะได้นำหัวใจของการอบรมครั้งนี้ไปใช้กับการตลาดได้
ความรู้สึกแรกของนักท่องเที่ยวที่
เลี้ยววัวครับเปล่าเป็นแค่ แฟนคลับเฉยๆสมมุติว่าแท้ยังสมมุติไม่ได้ใครกรีดวิญญาณของพี่ครับ
เข้าไปพักในโรงแรม ทุกอย่างตั้งแต่เดินเข้าไปนะคะพนักงานความ friendly ของพนักงาน
การตลาดจิตวิญญาณครับ
การบริการที่ได้มาตรฐานทุกที่สามารถทำได้นะคะ
ครับถามอีกนะครับน้องๆสมัยนี้เนี่ยนะครับจะมีน้องๆนะครับที่เป็นน้องๆมัธยมเนี่ยนะครับวันดีคืนดีเก็บ
แต่ Service Mind ความ มีอัธยาศัยดีของพนักงาน
เงินสะสมนะครับเก็บหอมรอมริบนะครับได้ค่าตั๋วเครื่องบิน
มีความจริงใจ ในการที่จะให้บริการกับลูกค้าตัวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
นะครับแล้วบินนะครับไปกรุงเทพนะครับ
สำหรับวันนี้ที่ได้รับการอบรมนะคะมันเป็นเรื่องของการตลาด 3.0 ซึ่งค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เชียงรายต้องการในตอนนี้ เพราะว่าอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยก็ให้ความรู้อย่างมากเลยที่คนเชียงรายจะได้เอากลับมาให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเชียงรายและหลงรักเชียงราย อย่างที่อาจารย์ได้แนะนำว่า จากนี้ไปเชียงรายไม่ใช่แค่ให้มาเที่ยวเท่านั้น แต่จะต้องกลับมาหลงรักด้วยค่ะ จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันเป็นแค่จุดเดียว แล้วก็ค่อนข้างจะเล็กมาก แต่ถ้าเทียบกับอำเภอหรือว่าทุก ๆอำเภอเนี่ยอย่างเช่นอำเภอต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวว่าเหตุการณ์ที่ผ่านไปเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดมาก จริง ๆ แล้วถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย100 ปีเราเพิ่งเกิดขึ้นครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเชียงรายนี่เป็นที่ที่ปลอดภัยมากค่ะ ถ้าเทียบกับที่อื่นๆในโลกนี้
หากมาเยือนยังจังหวัดเชียงรายแล้ว ไม่ได้ลองลิ้มชิมรสอาหารพื้นเมืองแล้วก็ถือว่ายังมาไม่ถึง เพราะที่จังหวัดเชียงรายคือแหล่งรวมสุดยอดร้านอาหารเลิศรสที่เสิร์ฟความอร่อยมาพร้อมกับรอยยิ้มและมิตรไมตรีของชาวล้านนาทุกคน
เราคงนำองค์ความรู้ทางด้านการตลาดในยุคเศรษฐกิจตัวใหม่ตรงนี้นะครับ เข้าไปพัฒนาในการของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ แล้วก็เสริมศักยภาพของเรื่องร้านอาหารต่างๆนะครับ ให้ นักท่องเที่ยวหรือกับประชาชนโดยทั่วไปได้เข้าถึงเมืองเชียงรายเป็นเมืองของการเกษตรที่มีเรื่องของการเกษตรที่ผลิตอาหารที่ปลอดภัย ร้านอาหารในจังหวัดเชียงรายได้นำเอาพืชอาหารนะครับที่ปลอดภัยมาปรุงอาหารให้กับทุกท่าน อยากให้ท่านได้มาลิ้มลองชิมอาหารนะครับ พร้อมกับสัมผัสทางด้านวัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมการฟ้อนการรำดนตรีของทางล้านนาของเราครับ
วันนี้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย พร้อมแล้วที่จะต้อนรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยว ผู้ที่จะเดินทางมาม่วนซื่นบนดินแดนเหนือสุดในสยาม และมั่นใจได้ว่าเชียงรายเที่ยวได้อย่างแน่นอน